ครับซึ่งจะเดินทางมาเป็น สักขีพยาน นะครับ ประชาชนในหมู่บ้านระนองฮิลล์ นะครับ สละเวลามีค่านะครับมาร่วมเป็นสักขีพยาน นะครับของพวกเราร่วมกัน นะครับอย่างตัวอย่างวันนี้ท่านประจักษ์ด้วยสายตาด้วยแผนในการพัฒนาในโอกาสข้างหน้าต่อไปนะครับเพื่อหน้าส่วนนะครับที่มาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับใน แล้วก็รักษาการผู้อำนวยการกองบังคับคดีจังหวัดระนองประกาศให้ทุกคนในจังหวัดระนองได้รับทราบว่าวันนี้เรา นะครับหล่อมากนะครับพื้นที่สาธารณะแห่งนี้นะครับจากท่านรองผู้ว่านะครับท่าน
งานที่มีความสำคัญมากนะครับ ในการใช้เวลาอันรวดเร็ว ถ้าไม่โทรกลับมาการพูดคุยก็ยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ ผมก็จะไม่สามารถอธิบายอะไรให้เป็นสาธารณะได้หรือไม่ที่เราเราพยายามทุกทางที่เรานะครับที่ที่เราประสบความสำเร็จนะครับ แล้ววันหนึ่งนะฮะอาทิตย์ที่แล้ว
สำรวจพื้นที่พร้อมประมาณราคา ประมาณราคาว่าเส้นเมนเส้นนี้ราคาเท่าไหร่ ผมว่าไม่ต่ำจาก ทำให้แน่นอน ทำให้ ผมไม่ต้องบอกว่าเออ
นะครับ ท่านใดถ่ายรูปกับท่านรองผู้ว่าเสร็จนะครับ กรุณา
ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือที่ที่เป็นพื้นที่ของถนนของหมู่บ้านเนี่ยไปถูกจำนองเข้ากับธนาคาร
กุญแจ รถมอเตอร์ไซค์ของใครนะครับตรวจสอบนิดนึง
นะฮะ ทำให้ การโอนสิทธิ์ให้เป็นที่สาธารณะ
นะครับของท่านใดหล่นแล้วก็
แล้วก็เพื่อมอบให้กับเทศบาลบางนอนในการที่จะมา
ช่วยผม
ตั้งงบประมาณในการบำรุงรักษาเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้นะครับไม่มีการส่งมอบ ตรงนี้ก็เลยได้มีการแก้ไขไม่ว่าจะเป็นการประสานงานกับแบงค์นะครับในเรื่องของการปลดหนี้กรมบังคับคดีนะฮะซึ่งปิดคดีตรงนี้ไปแล้ว
หล่นหล่นอยู่ครับคุณ พี่น้องเราเก็บมาแจ้งครับ ลองเช็คดูนะครับ
แต่บางครั้งถ้าเราไม่ได้ตามเรื่องเนี่ยเราก็จะไม่ทราบ
ไม่ใช่ของตามออกคนอื่นเป็นรถของตัวเองนะครับ
นะฮะถึงหลาย ๆประเด็นที่เขาปิดเรื่องตรงนี้ไปแล้วเมื่อทุกอย่างมันปิดเรื่องแล้วเนี่ยประเด็นสำคัญที่สุดก็คือต้องติดต่อทางบริษัทนะครับบริษัทเนี่ยเพื่อมาทำเรื่องของโอนที่ของถนนนะฮะที่เป็นชื่อในนามของบริษัทเนี่ยให้เป็นที่สาธารณประโยชน์เพื่อส่งมอบให้เทศบาลมาบำรุงรักษาต่อไป ซึ่ง ในทีมคณะทำงานของผมเนี่ยจะประกอบด้วยท่านอัยการคุ้มครองสิทธิ์ นะครับท่านที่ดินจังหวัดท่านบังคับคดีท่านทางผู้จัดการธนาคารกรุงเทพ
กุญแจรถเดี๋ยวมารับที่พี่ใจนะพี่ใจ
นะครับทางเทศบาลบางนอนนะครับแล้วก็ทาง
เออมารับ
ท่านพนิชเป็นผู้
กุญแจมอไซค์ของท่านใหญ่ๆนะ
ได้รับผลกระทบนะฮะก็มาทำงานร่วมกันอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนสุดท้ายเนี่ยก็สามารถประสานงานกับทางบริษัทสมทรงวิลล่าได้
อืม
นะครับก็ได้ติดต่อกันมาแล้วก็ได้มาทำเรื่องของการโอน ที่เป็นที่สาธารณะในว่าวันที่ ยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เลยส่งมอบก็ผมเองเนี่ยก็ก็รู้สึกยินดีด้วยว่าได้ทำงานชิ้นหนึ่งที่แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในวันสุดท้ายของอายุราชการนะฮะทุกวันนี้ก็จะเกษียณอายุราชการแล้วก็เป็นข่าวดีที่ทางชาวบ้านนะฮะก็อยากให้มามาเป็นสักขีพยานในการส่งมอบในวันนี้ครับ
อืม
อยู่แล้ว
ทางที่ที่วันนี้ทางรองผู้ว่าและก็หัวหน้าตรวจที่จะมาเนี่ยคือมาเป็นสักขีพยาน
อะไรนะครับ กินขนมสาม
อืม
ในการมอบพื้นที่ให้กับเทศบาล
อย่าง สามสิบบาท
เพื่อเราจะได้นำเข้าไป
ฟรีกาแฟ
บรรจุเข้าไปในแผน
คือกาแฟ เราไม่คิดนะครับ
บรรจุเข้าไปในแผนเพื่อพัฒนา
กาแฟเราไม่คิดขนมเราไม่คิดเราคิด
สิ่งสาธารณูปโภคถนนคูระบายน้ำไฟฟ้า
แก้วกับไอ้ช้อนคนกาแฟนะครับชุดละสามสิบ
ต่อไปข้างหน้าเราก็จะดำเนินการได้โดย
อืม
บาท
โดยเราไม่ต้องพะวงว่ามันจะผิดระเบียบ
เอามาจากบ้านเราคิดค่าน้ำร้อนนะครับ
ผิดกฎหมายนะครับ
อืม คือเมื่อก่อนนี้เราทำไม่ได้เลย
มีอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนเราทำไม่ได้
หรือว่าเอาน้ำร้อนมาจากบ้านเราคิดค่าเก้าอี้ที่นั่งนะฮะ
ก็แค่ว่า ปะแค่ แค่ซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆแบบ
หรือว่าท่านจะยืนตลอดงานก็
อืม
นั้นได้แต่ว่าจะทำเป็นแบบถาวร
นะครับ
อืม
ให้ชาวบ้านเขาอยู่อาศัยกันแบบสะดวกสบายแต่มันไม่ได้
นั่งหน้าไม่คิดครับ
อืม
เดี๋ยวให้ท่านรองนายกหอมแก้มให้สักทีหนึ่ง
เพราะมันผิดระเบียบตรงที่ว่า พื้นที่ ถนนตรงนี้มันอยู่ในแบงก์อยู่ใน
นะฮะ
อืม
เคยหอมแก้มครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
จนมีการขับเคลื่อนเราพยายามผลักดันเรื่องนี้มานานแค่ไหนแล้ว
เราพยายามผลักดันมาตลอด
นะครับเออจำ
อืม
ผมยิน
ไม่ได้
ผมอยู่ในที่ประชุมระดับจังหวัดเนี่ยผมจะพูดตลอดว่าเทศบาลพร้อมที่จะดำเนินการให้
นะตอนนี้หลายๆท่านจะเดินทาง
อืม
แต่ว่ามันติดขัดตรงที่ว่า
ครับท่านผอบังคับคดีท่านก็เดินทางมาแล้วนะครับพื้นที่แห่งนี้
พื้นที่มันยังอยู่กับบังคับคดี
อืม
นะครับ
เราเลยทำไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้ว
อืม
เรียบร้อยเราพร้อมที่จะดำเนินการให้ได้
ทำไมเงียบ
อืม
แต่ว่ามันก็ต้องไปตามศักยภาพศักยภาพเพราะว่าถนนทุกเส้นในนี้เนี่ย
กลัวคุณครูตีนะฮะ สำหรับพี่น้องสวนะฮะ
ไม่ต่ำไม่ต่ำจากสามสิบล้าน
เทศบาลเดี๋ยวเราจะขับเคลื่อนโรงเรียนผู้
เพราะ
อืม
สูงอายุเวอร์ชันใหม่
ทั้งถนนทั้งคู ทีนี้เราก็ต้องดูว่า
อืม
นะครับ
เออเทศบาลเรามีงบประมาณพอไหมเดี๋ยว
เดี๋ยวเราก็จะ เริ่ม
ผมจะเขียนแบบพลสี่พลห้าประสานแผนไปทางอบจบ้างไปทางจังหวัดบ้าง
อ่าผู้สูงอายุแล้วนะฮะเดี๋ยว ใครที่เป็นอสมแล้วสูงอายุนะครับเงินเดือนอสมประกาศเลยครับ
ในการขออนุเคราะห์พื้นที่ประสานแผนขออนุเคราะห์
ไม่รับ รับแต่เงินหกร้อยบาท
อืม
งบประมาณครับ
ไงบ้างวันนี้ ถนนได้กลับมาเป็นส่วนกลางแล้ว
ก็ดีใจครับที่ได้มาได้ได้โฉนดมาเป็นของส่วนกลาง
อืม อืม
ทุกทุกคนก็น่าจะดีใจครับ
ก่อนหน้านี้มันลำบากยังไงบ้าง
ก็ลำบากทำทำอะไรก็ไม่ได้ทางก็ไม่ดีขรุขระจะทำอะไรก็ทำไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ของส่วนกลางนะฮะ
อืม เรา พยายามดิ้นรนต่อสู้กันมานานไหม
ก็หลายสิบปีแล้วครับ
อืมเป็นสิบปีแล้วครับ
เป็นเป็นสิบปีแล้วอะ
อืมพยายามจะขอเป็นพื้นที่ถนนส่วนกลางให้ได้
ให้ได้อะพอพอวันนี้ได้ก็ดีใจทุกคนดีใจอะผมว่าทุกคนดีใจหมดอะหมู่บ้านนี้
อืม อืม ก็จะได้พัฒนากันสักทีหนึ่ง
ครับจะได้เทปูนอะไรลาดยางอะครับ
ครับผม ก็ดีใจกันด้วยครับ
ครับ